สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับวันนี้มาจับผึ้งแล้วครับ แต่เราเปิดลุ้นด้านในครับจะมีน้ำหรือไม่ลักษณะรังอยู่แบบไหนครับ ผึ้งหลังนี้ก็จับรอบนี้เป็นรอบที่สองครับ นี่ครับลักษณะภายในรังครับหัวน้ำปิดตาสวยครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองจับห่างจากรอบแรกประมาณ2 เดือนครับในการจับผึ้งครั้งนี้ครับ เดี๋ยวเราทำการตัดกันเลยครับ เดี๋ยวเราตัดจากฝั่งนี้ไปหาฝั่งนี้ครับ เราจะเว้นตรงกลางมุมในไว้ครับ นี่ตัดขอบนี้ก่อนครับ ตัดขอบแผ่นริมก่อน นี่ครับปิดตาข้าวสวยครับ แผ่นที่สองครับ ข้าวสวยครับ ทีนี้มาตัดฝั่งนี้โตครับ รวงข้าวข้าวสวยๆเลยครับ ข้าวข้าวสวยๆครับ แบ่งครึ่งครับมันติดกันระหว่างเพน ก็ออกมาแล้วครับข้าวข้าวเยิ้มๆ พ่นควันนิดครับเพื่อลดความดุของผึ้งนะครับ ตัดตัวอ่อนครับ นี่ครับหัวน้ำ ข้าวข้าวสวยๆครับ ครับนี่ครับสวยข้าว นี่ก็เป็นน้ำผึ้งถังเพนเหมือนกันครับ ติงเล็กครับ ตัดตัวอ่อนออกมาก้อน นี่กับตัวอ่อน ข้าวสวยครับ ตัดตัวอ่อนครับ เนี่ยข้าวข้าวตัวอ่อนก็ ตัดหัวน้ำครับ ปิดตาสวยครับหัวน้ำก็ แบ่งครึ่งครับ ตัวอ่อนครับ นี่ครับ สวยปิดตา แบ่งครึ่งครับ นี่ตัวอ่อนครับตัวเพศนี้ ตัดหัวน้ำ แล้วครับ เพิ่มควันสักนิดครับ ควันสักนิด นี่ครับหัวน้ำทั้งก้อนเหมือนกันครับก้อนนี้ แบ่งครึ่งครับ ตัวอ่อนครับนี่ เอามาแล้วครับหัวน้ำสวยๆปิดตาสวยๆขาวๆครับ ติงนิดนึงครับ แบ่งครึ่งครับ คาดมาแล้วครับ นี่ก็เป็นตัวอ่อนครับชิ้นนี้ ตัดหัวน้ำครับ ขาวๆสวยๆครับหัวน้ำ มีอยู่3แผ่นเดี๋ยวเราเอาออกอีกหนึ่งแผ่นครับ เราจะเว้นไว้ให้มัน2แผ่น นี่ตัวอ่อนครับ ตัดหัวน้ำครับทีนี้ นี่ครับปิดตาสวย นี่ครับด้านในซองเพนเราจะเว้นไว้ให้มันอยู่โตครับเพื่อแม่ผึ้งของเราหนีรังครับ นี่เราก็เว้นไว้ให้แบบนี้ครับ จับรบนี่ก็เป็นรบที่สองเลยครับของปีของผึ้งรังนี้ครับ วิธีการจับผึ้งรังนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ